สวัสดีครับ มื้อนี้สิพาไปเที่ยวงานบุญกระธูปของหนองบัวแดงนะครับ นี่คืองานบุญกระธูปหนองบัวแดงครับ มื้อนี้ก็สิเป็นมื้อสุดท้ายนะครับ สำหรับวันที่ 6 เนาะ งานก็มีตั้งแต่วันที่ 3 ถึงวันที่ 6 นะครับ มื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายแล้ว ในงานก็สิมีของโอท็อปนะครับ ของโอท็อป แล้วก็ของอยู่ของกินหลายๆ พี่น้อง มื้อนี้สิพาไปชมบรรยากาศของงานบุญกระธูปในตัวงานเป็นจั่งใดแน่เนาะครับ คนก็หลายทุกมื้อครับพี่น้อง แต่ว่าหัวก็ได้ลงคลิปมื้อนี้ล่ะ เป็นมื้อสุดท้ายแล้วก็เชิญชวนพี่น้องเด้อครับ ไปเที่ยวชมงานบุญกระธูปเนาะครับ ไปเบิ่งบรรยากาศในงานได้บัดนี้ครับ ผมจะเก็บภาพบรรยากาศในตัวงานบุญกระธูปมาฝากครับ นี่ครับ นี่คือซุ้มทางเข้านะครับ โอ้ งามหลายพี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศในงานก็สิเป็นประมาณนี้เนาะครับ แล้วก็คนหลายทุกมื้อเลยครับ สำหรับงานบุญกระธูปหนองบัวแดง นี่จัดยิ่งใหญ่ครับ จัดยิ่งใหญ่เลย มื้อเปิดนั่นผมบ่ได้มาเก็บภาพบรรยากาศนะครับ เพราะว่าคนหลายๆ บ่มีหม่องสิแหย่ถ่ายรูปได้นะครับ ก็เลย มื้อต่อมาก็เลยได้มาเก็บภาพบรรยากาศแบบนี้แหละครับ มาฝากพี่ฝากน้องนะพุ้นนะ เวทีกลางก็มีหลายกิจกรรมครับ บ่ซ้ำกันแต่ละมื้อเนาะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งต้นกระธูปของแต่ละตำบลครับ งามทุกตำบลเลยพี่น้อง นี่คือต้นกระธูปนะครับ ของแต่ละตำบล ให้พี่น้องเบิ่งเอาว่าตำบลใดงามนะครับ ผมว่างามทุกตำบลเลยครับ สำหรับปีนี้เนาะ แล้วก็ประดับไฟประดับอันนั้นได้สวยอีหลี นี่คือตำบลหนองแวงนะครับ ตำบลหนองแวง อำเภอหนองบัวแดง จังหวัดชัยภูมิครับ นี่ โอ้ อันนี้ก็งามครับ สวยอีหลีครับ แต่ละตำบลเพิ่นเฮ็ดมา เนี่ยครับ เบิ่งบรรยากาศคนหลายครับ คนหลายอีหลี แล้วก็หามุมถ่ายรูปได้ยาก เพราะว่าแต่ละคนที่พาลูกพาหลานมาก็เพิ่นก็มาถ่ายรูปแบบนี้แหละครับ เก็บภาพบรรยากาศแบบนี้คือเฮานี่แหละ คนหลาย เฮาต้องเลือกมุมถ่ายดีๆ นะครับ เพราะว่าบางเทื่อ <coughs> บางมุมอาจจะได้ภาพที่สวยแบบนี้มาเนาะครับนี่ อู้ อันนี้ก็งามครับพี่น้อง อันนี้คือของตำบลถ้ำวัวแดงเนาะ อันนี้ก็สวยครับ สวยทุกตำบลเลยครับ สำหรับงานบุญกระธูปหนองบัวแดงปีนี้นะครับ เรื่องการจัดยิ่งใหญ่ครับ นี่คือตำบลวังชมพูนะครับ เบิ่งเจ้าหน้าที่เพิ่นก็แข่งขันดีครับ คนก็หลายครับ สำหรับงานบุญกระธูปปีนี้คนอย่างหลายพี่น้อง หลายอีหลี หลายตั้งแต่มื้อแรกจนฮอดมื้อสุดท้ายเลยครับ มื้อนี้ก็ขอเชิญชวนพี่น้องเด้อครับ ผู้ใดที่ไปเที่ยวก็ไปปิดงานเด้อครับ บุญกระธูปหนองบัวแดง มื้อนี้ก็เป็นมื้อสุดท้ายแล้วครับ คืนสุดท้ายแล้ว ไปปิดงานบุญกระธูปนำกันเด้อครับ สำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามชมคลิปจนจบเนาะ สำหรับคลิปนี้ลาไปแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ